สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันพฤหัสตอนเย็นเหมือนเดิมเนาะ ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะไม่ใช่หลายๆคนพออายุเริ่มมากขึ้นนะคะ หลายๆคนก็เริ่มมีปัญหาเรื่องความจำแบบเริ่มขี้หลงขี้ลืมแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาให้โดริแนะนำกันดีกว่าว่าจะทานยังไงจะดูแลตัวเองยังไง เพื่อให้รักษาในเรื่องของความจำเนาะเพื่อบำรุงสมองด้วยเดี๋ยวให้โดริแนะนำให้ฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้เรื่องที่จะมาพูดถึงก็จะเป็นเรื่องของการกินอย่างไรให้บำรุงสมองแล้วก็ความจำนะคะ ค่ะ เมื่ออายุเรามากขึ้นนะคะ การทำงานของสมองก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามช่วงวัยนะคะ บางท่านอาจจะมี ภาวะ หลงลืมหรือว่าเกิดภาวะสมองเสื่อมหรือเป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของภาวะสมองเสื่อมค่ะ โดยอาการที่พบได้นะคะ ก็จะ มีความผิดปกติในเรื่องของความจำหรือว่าการตัดสินใจต่างๆนะคะ หรือว่าหลงลืมแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการพูดแล้วก็การสื่อสารได้ค่ะ
อ่ะ <laughs> ได้เลยค่ะ
โดยอาหารที่ จะช่วยบำรุงสมองและความจำนะคะ ก็จะ พอเป็นอย่างนี้แล้วก็คือจะมีการจัดกลุ่มอาหารที่ดัดแปลงอาหารนะคะ มาจากการ ที่เน้น เราจะเน้นไปที่การควบคุมความดันเลือด แล้วก็ดูแลเรื่องระบบความจำนะคะ ก็จะมีที่มามาจากการผสมผสานระหว่างรูปแบบการทานแบบ DASH Diet แล้วก็ Mediterranean Diet นะคะ ซึ่ง DASH Diet ก็จะเป็นการทานที่เน้น การทานเพื่อดูแลสุขภาพของหัวใจ เน้นดูแลควบคุมในเรื่องของความดันโลหิต โดยลดโซเดียม แล้วก็ลดปริมาณไขมันอิ่มตัวเป็นหลักนะคะ ส่วนอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนก็จะเป็นการทานอาหารที่ผ่านการแปรรูปน้อยนะคะ เน้นไปที่ผักธัญพืชหรือว่าไขมันดี แล้วก็แหล่งอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ แล้วก็มีพวกวิตามินครบถ้วนค่ะ ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างสอง รูปแบบของอาหารนี้นะคะ โดยที่จะเน้นไปที่การดูแลเรื่องความจำแล้วก็สมองค่ะ
อันนี้อยากให้โนรีแนะนำเป็นยกตัวอย่างเป็นแบบ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าเป็นตัวอาหารประเภทไหนดีคะที่จะช่วยในเรื่องพวกนี้ได้ดี
ค่ะ ส่วนของ My Diet นะคะ ก็จะมีแบ่งเป็นการเน้นการทานผักที่เป็นผักใบเขียวนะคะ อย่างเช่นผักเคลคะน้าหรือว่าผักโขม ตำลึงหรือว่ากวยเล้งต่างๆนะคะ ก็จะเป็นแหล่งวิตามินแล้วก็แร่ธาตุสำคัญนะคะ ที่ช่วยบำรุงสมองก็คือจะมีพวก โฟเลตนะคะซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการสังเคราะห์สารที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมเซลล์ DNA นะคะ ถ้าเกิดว่าเราขาดพวกโฟเลตเนี่ยค่ะก็จะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้แล้วก็ส่งผลต่อความจำของเราได้ค่ะ
ซึ่งพวกผักใบเขียวพวกนี้เราก็เริ่มจริงๆก็หาแอบหาทานได้ง่ายอยู่เหมือนกันเนาะผัดคะน้าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ชอบทานก็หาทานได้ง่าย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ข้อมีข้อควรระวังสำหรับถ้าใครทำอาหารให้ผู้สูงวัยทานในบ้านนะคะก็ควรระวังในเรื่องของความก้านที่แข็งอาจจะทำให้ติด
อืม
ใน หลอดอาหารได้นะคะหรือว่า การเอามาต้มหรือว่าเอาไปปั่นให้ละเอียดก่อนทานนะคะก็อาจจะช่วยลดโอกาส การติดคอได้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องคอยระวังในเรื่องการปรุงการทำอาหารเพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งอาหารที่เป็น แหล่งของตัวโฟเลตนะคะก็จะพบได้ในพวก ผักใบเขียวต่างๆค่ะ ต่อมาอันต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะโดยผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะก็จะมีสารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งค่ะช่วยต้านการอักเสบหรือว่า มีบทบาทในด้านสมองนะคะโดยมีงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับคนที่ทานแหล่งฟลาโวนอยด์ที่เยอะในปริมาณที่มากนะคะเขาก็จะมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเรื่องของความคิดแล้วก็ความจำน้อยกว่าคนที่ทานแหล่งพวกนี้น้อยค่ะ โดยการปรับนำไปใช้ก็อาจจะทานเป็นมื้อว่างทานเป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่ค่ะ ก็จะทำให้เราได้รับพวกสารฟลาโวนอยด์นี้เพิ่มขึ้นได้ค่ะ
อันนี้ถ้าเอาไปทำเป็นแบบเมนูว่างระหว่างวันเนาะเป็นแบบโยเกิร์ตเป็นถ้วยโบว์อย่างเงี้ยทานเพื่อความสดชื่นด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงสมองด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ดัดแปลงได้เยอะค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ ใช่ ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนมาทานแหล่งโปรตีนที่เป็นโปรตีนจากพืชมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นถั่วเมล็ดแห้งธัญพืชต่างๆที่ไม่ขัดสีพวกถั่วเหลืองถั่วเลนทิลถั่วเขียวต่างๆนะคะ ตัว ความสำคัญสารอาหารที่สำคัญในพวกถั่วก็จะเป็นพวกมีทั้งโปรตีนวิตามินบีหรือว่าธาตุเหล็กต่างๆรวมไปถึงแคลเซียมโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสนะคะซึ่ง สำคัญเลยก็คือจะมีแหล่งพวกวิตามินรวมนะคะก็จะมีบทบาทสำคัญในการดูแลระบบประสาทแล้วก็สมองของเราค่ะนอกจากที่เราจะได้วิตามินแล้วเนี่ยก็ ยังจะได้พวกไฟเบอร์หรือว่าใยอาหารนะคะช่วยดูแลระบบลำไส้เราให้ทำงานได้อย่างปกติอีกด้วยค่ะ
อันนี้ก็จริงๆอัน ตัวถั่วก็ทานได้หลายรูปแบบเนาะจะเป็นของทานเล่นที่เป็นแบบอบกรอบหรือว่าเป็นโรยสลัดหรือว่าเป็นแบบเมนูผัดที่ทำเป็นอาหารเลยก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า โอเคได้ค่อนข้างหลากหลายเลยเนาะเมนูพวกนี้
ใช่เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นแหล่งไขมันดีค่ะ ก็คือเลือก การใช้ น้ำมันพืชให้เหมาะสม หรือว่าทานไขมันที่เป็นไขมันประเภทไขมันดีนะคะ โดยไขมันดีเนี่ยก็จะพบได้ในพวกถั่วเปลือกแข็ง พวกเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ พิสตาชิโอ ก็จะมีพวกวิตามิน E เยอะค่ะ ซึ่งวิตามิน E ก็จะมีหน้าที่ในการคอยดักจับสารอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ ซึ่งหากใครที่ขาดวิตามิน E ค่ะ ก็จะมีผลต่อในเรื่องของระบบประสาท หรือว่าทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ค่ะ แล้วก็เน้นไขมันดีก็คือจะเป็น ไขมันที่ อิ่มตัวต่ำนะคะ ก็จะดีต่อสุขภาพหัวใจเราด้วยค่ะ แล้วก็เทคนิคการเลือกพวกถั่วทานเนี้ยค่ะ ก็จะแนะนำให้เลือกเป็นแหล่งที่ไม่ปรุงเกลือหรือว่าน้ำตาลเพิ่มเติมไปค่ะ ไม่งั้นอาจจะได้รับพวกปริมาณน้ำตาลหรือว่าโซเดียมมากเกินความจำเป็นค่ะ ส่วนน้ำมันที่ใช้ปรุงประกอบอาหารก็อาจจะเป็นน้ำมันมะกอกสำหรับ
อืม
ในสลัดหรือว่าถ้าใช้ความร้อนก็แนะนำเป็นน้ำมันรำข้าวแทนได้ค่ะ ก็จะเป็นแหล่งไขมันที่ดีเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็ต้องรักษา balance ไม่ให้ได้รับในปริมาณที่มากเกินไปถ้ามากเกินไปก็จะส่งผลเสียกับร่างกายเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปริมาณด้วยเช่นกันนะคะมีเรื่องของแหล่งโอเมก้า3ในอาหาร plant-based อยากให้นนท์แนะนำเพิ่มหน่อยค่ะเป็นพวกอะไรดีเอ่ย
ค่ะ นอกจาก แหล่งโอเมก้า 3 จะพบได้พวกปลาทะเลแล้วนะคะ ก็ยังพบได้ในแหล่งจากพืชค่ะ อย่างพวกเมล็ดแฟกหรือว่าเมล็ดเชียนะคะ ซึ่งโอเมก้า 3 ก็เป็นไขมันที่มีความจำเป็นกับร่างกายอย่างมาก เพราะว่าร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ ต้องได้รับจากอาหารค่ะ บทบาทก็คือมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบพัฒนาสมอง แล้วก็ระบบประสาทต่างๆค่ะ ตัวนี้ก็เราอาจจะนำไปผสมในพวกเมนูน้ำหรือว่าพวกน้ำเต้าหู้เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการได้ค่ะ
เมนูในปัจจุบันก็จะมีการแบบแอบโรยพวกนี้เป็นแบบว่าเล็กๆให้เป็นจริงๆเหมือนแบบเรากินเข้าไปโดยไม่รู้ตัวเนาะ
ใช่
ก็ได้ประโยชน์ไปแอบแฝงไปด้วยเลย
แล้วก็ ตัวการดื่มไวน์ค่ะ ก็จะช่วย แนะนำไม่เกินวันละ1แก้วนะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยง ของเรื่องของ ความจำได้ค่ะ เนื่องจากไวน์ก็จะมีสารที่ชื่อว่า resveratrol นะคะ ก็คือจะพบได้ในผิวของลูกองุ่น ก็ตัวนี้ก็จะอาจมีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอักเสบในร่างกาย แล้วก็ดูแลระบบไหลเวียนเลือดให้ไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะแนะนำให้ทาน ไม่เกินวันละ1แก้วไม่ทานเยอะเกินไปเพราะว่าการทานมากเกินไปก็จะมีผลต่อ ร่างกายแล้วก็ตับของเราได้ค่ะ
อันนี้สำหรับหลายๆคนที่ยังแบบชื่นชอบในการทั้งสังสรรค์เนาะหรือว่าในการพักผ่อนอาจจะเลือกเป็นการดื่มไวน์แทนโดย จำกัดปริมาณเนาะไม่มากเกินไปนะเพื่อดูแลทั้งตัวร่างกายด้วยแล้วก็ตัวไตตัวตับของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะอีกสำหรับใครที่ยังมีการทานเนื้อสัตว์อยู่นะคะก็ใน My Diet นะคะเขาก็จะแนะนำให้ทานเนื้อปลาหรือว่าเนื้อไก่ได้สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะโดยที่แนะนำจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือถ้าเกิดว่ายังทานเนื้อสัตว์อยู่บ้างก็จะแนะนำเป็นทานแบบไม่ติดหนังติดมัน ก็หรือว่าการปรุงประกอบอาหารอาจจะเน้นไปที่การต้มตุ๋นนึ่งหรือว่า นำไปเป็นทำเป็นยำแทนการใช้น้ำมันทอดท่วมหรือว่าเปลี่ยนเป็นวิธีอบลมร้อนแทนก็จะลดพวกพลังงานหรือว่าไขมันส่วนเกินได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยง สัตว์การทานสัตว์เนื้อแดงมากเกินไปหรือว่าทานขนมที่มีน้ำตาลของหวานหรือว่า ทานเนยหรือว่าทานอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีปริมาณไขมันสูงๆเยอะเกินไปค่ะ เพราะว่าตัวไขมันก็ แหล่งไขมันที่พบได้ในพวกขนมหรือว่า ของทอดต่างๆก็อาจจะเป็นไขมันที่ทำให้เพิ่มระดับไขมันตัวร้ายให้กับร่างกายได้ค่ะ อันนี้ก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ
ซึ่งตอนนี้เราพูดถึงเรื่องอัลไซเมอร์กันเนาะหลายๆคนต้องแบบอาศัยอยู่ร่วมกับผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์เราลิมีวิธีแนะนำในระหว่างการทานอาหารไหมคะว่าให้เขาทานยังไงให้เขามีความสุขหรือว่าแบบรู้สึก enjoy กับการกินให้มากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่ต้องดูแลผู้สูงอายุ ที่มีปัญหาในเรื่องของความจำนะคะผู้ทานเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ สรีระหรือว่าทั้งในเรื่องของสภาพจิตใจหรือความอยากอาหารมีความอยากอาหารได้น้อยลงหรือว่า รับรสได้น้อยลงนะคะหากใครที่ดูแลเรื่องของการทานของผู้ใหญ่ค่ะก็อาจจะต้องใส่ใจเรื่องของความเรียบร้อยบนโต๊ะอาหารก่อนรับประทานนะคะเพื่อว่าจะได้ให้ ผู้ใหญ่เขาได้รับสารอาหารที่ เยอะที่สุดนะคะโดยอาจจะ มีการปิดเสียงรบกวนรอบข้างก่อนทานอาหารเพื่อไม่ให้ ไปรบกวนเวลาทานอาหารของท่านนะคะแล้วก็ มีการเช็คอุณหภูมิอาหารก่อนเสิร์ฟเพราะว่าบางที ความสามารถในการรับ อุณหภูมิของ ผู้สูงวัยอาจจะน้อยลงอาจจะทำให้อาหารลวกปากได้อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายเขาอาจจะให้ลองเช็คก่อนลองชิมก่อนว่า อาหารมันอุณหภูมิร้อนหรือว่าเย็นขนาดไหนค่ะ แล้วก็การมีส่วนร่วมในการทานร่วมกันก็ นั่งทานด้วยกันก็จะช่วยให้ กระตุ้นความอยากอาหารทานอาหารได้เยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ให้เวลาเขาในการทานให้มากขึ้นนะคะก็ไม่ไปบังคับหรือว่า จำกัดเวลาในการทานมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ทานได้น้อยลงด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่อยู่กับผู้ป่วยเนาะหรือต้องดูแลเราก็อาจจะสร้างสภาพแวดล้อมเนาะทั้งบรรยากาศแล้วก็ตัวอาหารตัวหน้าตาให้น่าทานขึ้นแล้วก็รวมทั้งการเลือกสรร วัตถุดิบเนาะอย่างที่โนรีแนะนำไปจะเป็นผักใบเขียวหรือว่าพวกเบอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะก็เอามาเสริมแทรกให้เขาได้ทานให้ครบเพื่อแบบบำรุงทั้งบำรุงสมองด้วยเนาะ
ใช่เลยค่ะ
คนในครอบครัวก็คือได้บำรุงกันไปด้วยพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอันนี้มีเมนูทางร้านที่อยากแนะนำให้ลูกค้าไหมคะเผื่อแบบใครอยากเริ่มใครอยากลองทานเพื่อบำรุงสมองด้วยเหมือนกัน
เมนูที่แนะนำก็จะมีเป็น Rainbow Bowl แล้วก็ลาบอะโวคาโดนะคะ
อืม
ตัวเมนูนี้ก็จะมีแหล่ง จากธัญพืชถั่วต่างๆที่มีพวกวิตามินที่ดูแลสมองนะคะอย่างเช่นถั่วลูกไก่ ถั่วและญี่ปุ่นแล้วก็เทมเป้เองนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ตัวลาบอะโวคาโดนะคะก็จะเน้นไขมันดีจากอะโวคาโดค่ะแล้วก็มีเทมเป้แล้วก็ยังมีพวกผักหลากหลายสีด้วยค่ะ
Rainbow Bowl นี่ก็ค่อนข้างขายดีเลยเนาะสีสวยหลายๆคนชอบเอาไปโพสต์ลงโซเชียล
ใช่
ทานคู่กับ balsamic อันนี้สดชื่นมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าอยากดูเมนูเพิ่มเติมหรือว่ามีคำถามนะคะสามารถสแกนตอนนี้ได้เลยนะคะแล้วก็มีคำถามจากลูกค้าเพิ่มเติมค่ะโนริคุณประโยชน์ของมัลเบอร์รี่เป็นยังไงบ้างคะ
มัลเบอร์รี่ก็คุณประโยชน์ก็เหมือนกับตัวสตรอเบอรี่เลยค่ะก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์อยู่นะคะก็จะช่วย ดูสามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะก็จะดูแลเรื่องสมองแล้วก็ความจำเช่นเดียวกันค่ะ
พวกนี้
สามารถทานร่วมกันได้เลยค่ะ
พวกนี้มีปริมาณที่แบบแนะนำต่อวันไหมคะว่าแบบควรทานปริมาณเท่าไหร่
จริงๆ พวกนี้ก็จะเป็นผลไม้ซึ่งผลไม้ก็จะยังมีปริมาณน้ำตาลอยู่ค่ะก็อาจจะทานได้ไม่เกินวันละประมาณ2กำมือต่อวันอย่างเงี้ยค่ะก็พอได้อยู่ค่ะ
อืม บางคนระวังระวังทานเพลินนะคะบางคนหลายๆคนทานแบบว่าทีเดียวแบบ
ใช่
เยอะๆเนาะก็ต้องระวังเรื่องน้ำตาลเหมือนกันในผลไม้ก็ยังมีน้ำตาลอยู่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
สำคัญที่สุดเลยก็คือการทานอาหารให้ได้สารอาหารครบถ้วนโดยไม่ทานอะไรที่มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะก็จะทำให้เราได้รับ คุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสมนะคะทานให้หลากหลายเน้นการทานโฮลฟู้ดหรือว่าอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปน้อยนะคะแล้วก็มีการออกกำลังกายหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอต่อวันนะคะก็จะช่วยดูแลสุขภาพความจำในระยะยาวได้ค่ะ
เรื่องสำคัญอย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆด้วยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
สามารถสอบถามเข้ามาใน LINE ที่กำลังสแกนกันอยู่ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกสแกนเป็นการพิมพ์นะคะ @ ต้นกล้าฟ้าใส TONKLARFACAI ค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยมาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพในด้านของเรื่องการบำรุงสมองหรือเรื่องไขมันเรื่องความดันอะไรเงี้ยค่ะถามเข้ามาสอบถามกันได้เหมือนกันได้เลยเนาะ ก็
ใช่
วันนี้โนริมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าคอมเมนต์ตอนนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาดูกัน ยังไงก็วันนี้พวกเราก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ